ยังสวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่กับนี้ครับผมอันนี้เราก็มีผู้ท้าชิงคนที่สี่นะครับผมมาจากบริษัทอะไรนะ
Genetic Pet Food ครับ
Genetic นะครับผมก็วันนี้เขาจะมาขอต่อยท้องปีเตอร์เดนแมนนะครับผมขอห้าหมัด ถ้าไม่ร่วงเนี่ยเขาบอกเขามีอาหารสุนัขให้เป็นเป็นลังๆเลยครับผมรอบนี้เดี๋ยวมาดูว่าเป็นยังไงครับผมแต่ว่าเขาขออย่างนึงขอไม่ให้ต่อยสวนไม่ให้สวนใช่ไหม
ขอขออย่าต่อยผมเลยครับ เดี๋ยวผมจะตายก่อน
เอางี้เดี๋ยวเดี๋ยวแถมเดี๋ยวแถมโปรเดนแมนให้คนนึงนะเดี๋ยวให้พี่เขาสองคนนะต่อยพี่ปีเตอร์กับกับโปครับผมถ้าเกิดว่าเอาไม่ลงนะครับผม เดี๋ยวพี่เขาจะบริจาคอาหารสุนัขอ่ายี่ห้อเจเนติก
Genetic ครับ เป็นอาหารที่ใช้กับน้องหมาในฟาร์มครับ
โอเคผมก็จำนวนเยอะเลยสามารถเลี้ยงน้องหมาได้เป็นร้อยตัวเลยนะครับผมเดี๋ยวเริ่มจากใครก่อนเนี่ยพี่นะ
ได้ครับ
เอาไปขอร้อยเปอร์เซ็นต์นะร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ขออนุญาตนะครับ
ให้จับก่อน
เอาสักเอาสักห้าหมัดห้าหมัด
ถูกแล้วไม่มีอะไรอยู่ข้างในนะครับ
ขออนุญาตนะครับ
เอาเลยครับเต็มที่ครับ
แรงกว่านี้ได้ไหมแรงกว่านี้ได้ไหม สอง สาม สี่
เอาซ้ายจับเลยครับเพื่อนอันนี้เพื่อนน้องหมานะครับอ่ามาแล้วครับต่อซ้ายครับ
โอ้ย เหมือนสะกิดอ่ะเดี๋ยวเหมือนเหมือนเอาอะไรมาสะกิดท้อง อ่ะเดี๋ยวพี่พี่นะ อันนี้พี่พี่ใบเตยครับผมลองต่อยดูบ้างเอาสักกี่หมัดดี กี่หมัดก็ได้เอาสักห้าหมัดสักห้าหมัดเลยอ่ะ
โอเคครับเชิญนะครับ
ไม่งั้นข้อมือจะสนจ้ะลูก
แรงๆนะ นึกถึงหน้าแฟนของแรกปังอุ้ยโอ้แรงขึ้นเลยเขาบอกนึกถึงหน้าแฟนแรงขึ้นเลย สาม สี่ โอ้ย
ขอบคุณมากครับ
ดูจัดอันนี้อาจจะตัวใหญ่เกินไปอาจจะตัวใหญ่เกินไปงั้นผมขอเอาตัวเล็กๆมาให้ต่อยสักคนหนึ่งดีกว่าเอาสักคนละสามหมัดพอแต่ที่จะยาว
ต่อย ต่อยน้องโปให้ให้น้องใบเตยต่อยคนเดียวดีกว่าครับ
เฮ้ย นี่ต่อยให้เราไปเลย
เพื่อนน้องหมาครับ
ได้รับไปเลยโอเคครับผมอ่ะเดี๋ยวคนละสามหมัดคนละสามหมัดเอาก่อนเลยอ่ะ
ขออนุญาตนะครับ
แรงแรงแรงนะ
ต่อยต่อยมาซ้ายผมต่อยไม่ได้ขอโทษนะครับมาต่อยมาขวานะครับ
หนึ่ง สอง สามโอ้โห แข็งจริงอ่ะเดี๋ยวให้พี่พี่พี่ใบเตยครับผมอ่ะสามหมัดก็สามหมัดแรงๆเลยแรงๆเลย
พี่ใบเตยนะครับ
โอ้โห ผมบอกเลยถ้าขนมาสักสิบล้อก็หมดสักสิบล้ออ่ะอาหารหมามาอย่างนี้ โอเคครับ ผม
Genetic Pet Food นะครับผมช่วยอุดหนุนกันเยอะๆนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยรับปากแล้วว่าส่วนหนึ่งเนี่ยเขาจะไปบริจาคให้อยู่ตลอดฉะนั้นการที่อุดหนุน
เดี๋ยว
Genetic Pet Food นะครับก็เป็นการทำบุญไปในตัวนะครับผม
ครับผมเดี๋ยวยังไงเดี๋ยว พี่ไปขนอาหารมาเลยอ่ะอาหารอาหารสุนัขอ่ะเดี๋ยว
ได้ครับ
ขนมาส่งมอบกันดีกว่าโอเคนะผม
ได้ถ้างั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตไปก่อน
ได้ครับ ตัด โอเคครับก็ผู้พ่ายแพ้ก็ต้องยอมรับผลนะครับผมนี่แล้วก็ บริจาคอาหารสุนัขตามที่ตกลงนะครับยี่ห้อ
เจเนติก
เจเนติกนะครับผม
และฟู้ดครับ
โอเคโอ้โหนี่ ปริมาณนี่ร่วมๆร้อยกิโลนะครับผมเลี้ยงน้องหมาได้เป็นร้อยตัวเลยนะครับผมรอบนี้ บอกเลยน้องหมาอิ่มกันทั่วหน้าแน่นอนสำหรับการท้าต่อยท้องครั้งนี้พี่เตอร์แมนว่าไงบ้างครับ
ก็รู้สึกดีใจครับเพราะผู้ชนะนะครับผมผู้ชนะก็คือน้องนี่แหละครับก็เลยรู้สึกดีใจครับขอบคุณมากๆเลยนะครับทาง Genetic Pet Food นะครับที่มาร่วมสนุกกับทางเรา
ครับผม ผู้ท้าชิงรายต่อไปเป็นใครนะผม inbox มาจะ เอาอาหารสุนัขมาเดิมพันอย่างนี้หรือจะเป็นเงินบริจาคก็ได้ครับผมเรารับหมดกติกาเหมือนเดิมครับผมชนะไปเลยห้าหมื่นถ้าแพ้ก็บริจาคนิดหน่อยโอเคครับ
อีเวนต์ขึ้นเป็นหนึ่งแสนแล้วครับ
เออขึ้นไปหนึ่งแสนแล้ว นี่พี่เขาเตือนนะเนี่ยงั้นลืมเลยผมขึ้นเป็นรางวัลเป็นหนึ่งแสนบาทแล้วนะใครชนะใครชนะได้
เรามีสองแบบใช่ไหมมีทั้งห้าหมื่นและหนึ่งแสน
มีทั้งห้าหมื่นและหนึ่งแสนแล้วแต่เป็นเลือกเลยนะครับผมอ่ะ ถ้าสนใจทักมาเม้นมาอยากเจอแบบเจ๋งๆเลยโอเคครับผมนะขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับ